กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นเรื่องจริงในชีวิต วันนี้ถ้าเรารู้ว่ามันมีกฎแห่งแรงดึงดูดในชีวิตของเรา สิ่งนี้ไม่ใช่แค่รู้แล้วปล่อยไปนะ แต่ถ้าเรารู้เราจะรู้เลยค่ะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ และเป็นสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการและควบคุมมันได้ด้วย วิธีการน่ะเหรอ ข้อแรกเลย ให้เราคิดเสมอว่าสิ่งต่างๆที่เราใช้ใช้แล้วได้ผล หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เรากำลังจะใช้ สิ่งนี้ใช้แล้วได้ผล ยิ่งเราคิดแบบนี้มากเท่าไหร่ สิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราใช้ มันจะทวีคูณแห่งประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น ข้อต่อมา อย่าไปมองในสิ่งที่เราขาด แต่มองในสิ่งที่เรามี เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าสิ่งต่างๆเรามีแล้ว มันพร้อมแล้ว เราจะรู้เลยว่าชีวิตของเรามันง่ายขึ้นมาก ชีวิตของเราสามารถดึงดูดสิ่งเหล่านี้กลับเข้ามาได้เอง ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่มี และต้องรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ คือมีแล้วพร้อมแล้วอุดมสมบูรณ์แล้ว เราจะรู้เลยค่ะว่าเราจะดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาใกล้เรามากขึ้นมากขึ้น และมีพลังมากขึ้น ข้อต่อมาก็คือการทำ ทำ ทำ ทำอย่างมีความสุข ทำอย่างสม่ำเสมอ และทำอย่างมั่นคง อย่าไปคิดว่าเราจะต้องทำบ่อยแค่ไหน อย่าไปคิดว่าเราจะทำมากแค่ไหน อย่าไปรู้สึกซ้ำซากจำเจเบื่อหน่ายกับมัน แต่ให้รู้สึกว่าความสม่ำเสมอเนี่ยแหละคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำค่ะ ให้เราทำ ทำ ทำอย่าหยุด และทำไปเรื่อยๆ จนกว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จ เพราะในระหว่างทางที่เรากำลังก้าวหน้า ในระหว่างทางที่เรากำลังเดิน เรากำลังใช้แรงและความพยายามในการทำ เราจะรู้เลยค่ะว่ายิ่งเราทำมากเท่าไหร่ เรายิ่งสร้างความถี่มากเท่านั้น และนี่แหละคือเคล็ดลับของกฎแรงดึงดูด ข้อต่อมาสิ่งนี้สำคัญเลย นั่นก็คือเรื่องของ gratitude attitude คือการที่เรามีความกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมของเรา คือการที่เรามีทัศนคติที่รู้สึกขอบคุณต่อทุกๆสิ่ง เมื่อเรามีทัศนคติที่รู้สึกขอบคุณต่อทุกๆสิ่ง ไม่ว่าอะไรที่เข้ามา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายแค่ไหนก็ตาม ยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่ค่ะ สิ่งเนี้ยมันจะทวีคูณเพิ่มค่ามากขึ้นเท่านั้น และเราจะรู้เลยค่ะว่า พอเราขอบคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้จะมีทวีคูณมากขึ้นมากขึ้น ไม่เคยลดลงและไม่เคยหายไปเลย ยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับ และข้อสุดท้ายเลย นั่นก็คือการที่เราขอบคุณล่วงหน้า thank you in advance สิ่งเนี้ยเราจะรู้เลยว่าไม่รู้มันจะเกิดไม่เกิดเกิดไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่ลังเลค่ะ เราขอบคุณไปล่วงหน้าเลย มันยิ่งสร้างกฎแห่งแรงดึงดูดว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นได้ และเราจะนำสิ่งนี้มาเองด้วยแรงแห่งการขอบคุณของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เรารู้เคล็ดลับของกฎแห่งแรงดึงดูด เราจะเข้าใจเลยค่ะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ และเราสามารถเพิ่มพูนให้มันทวีคูณได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแบบไม่รู้จบ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์